แล้วเราดมเบิ่งแล้วบ่ได้มีปัญหาได้บ่ครับ
เป็นไง
เออเราโอเคอยู่เรา
อืม
มันบ่ได้คิวแล้วก็บ่ได้เหม็นคือไข่เน่า
โอ้ยถามมันใสมันหยังกัน
มันสิเหม็นอ๋อมันยังคือเป็นอันนี้นี่
เวลาเขายังไม่ได้หยุ่มเรื่อยนะเบิ่งนี่เนาะ
ลองลอง อีกนู่นน่ะเอ้ย
จะหยุ่มฮอดแล้วบ่จักสี่ห้าเดือน
อืม
แต่แล้ว ฮอดแล้วบ่
ได้เจ้าหยุ่มเต็มที่จะคุ
อืม
สองคู่
โอ้
โอ้โห
ยังเนาะเนาะเพราะว่าเพิ่นโจอาจจะได้บ่แน่
เอ อเดี๋ยวนี่ เอากินบ่อ่ะโอมตินนี่ โธ่พี่น้องเนาะ อ่าระเบิดระเบ้อแล้วบาทที่นี่เนาะ อ่าโธ่พี่น้องเลย อ่าเอ้ยแตวทำลายละเนาะ อ่าเศษไม้พี่น้องเลยเนาะ อ่าเศษไม้เศษหญ้าอย่างน้ำมันนี่แหละพี่น้องเนาะอืม พี่น้องเลย ถือว่า ถือว่าอ่าเตรียมเนาะพี่น้องเนาะปุกกระตุกมุ้งกระตุกพี่น้องเนาะเออ เอาจังไดก็ กราบทักทายสบายดีเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเหียดบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเลย มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางเอ้ยแตวเล่าพี่น้องเอ้ยกำลังหาคนเครื่องคนคองเนาะ อ่ามานี่แหละพี่น้องเอ้ย เอ่อยังไงมาไว้เนาะ อ่าเตรียมเฮ็ดอยู่ครัวกินไว้ซั่นซะเนาะอ่าโธ่
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ได้เนาะเบิ่ง
อื
แต่วานนี่
ม ฮะ
มีน้ำล้าง
โอ้
บัดนี้คือสิ
ได้ลองลองดูหั่นเนาะ
สะดวกแล้วบัดนี้
เออ ทางสาวแตว
เป็นไงเจ้าจังบ่เช้าอยู่บ่
เฮ้ยยังอยู่ <coughs> สามตัวไอ้บอกคำบ่อยู่เนาะ
ฮะ
เสือสามตัวบ่อยู่ว่ะ
เออ
<coughs> ที่จริงเนี่ยตอนนั้นมันกะอ่าโอเคได้บอกครับโอเคอยู่เนาะ ฮัดสิลงลงอ่าล่างบ่บัดนี้ เออ
ล้างดีๆได้อยากขี้ดินทรายถึกถ้วยแยะกินหยัง
เนาะเห็นสิเยะตื่มเนี่ยฮะ
เอ้ามันยังได้ว่าซั่น
เออ
ฮัดคือแยะแท้ว่าซั่น
อืม
แต่ได้แม่นดินมาน้ำน้ำได้น้ำมันยังบ่ทันได้ใส่ปานใด
โดย
เนาะ
โดย เออโธ่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เออ โอ้เอาเบิดได้แต่ไว้ทางนั้น
ขนาดถ้วยเติบมันยัง
เออ
หนาวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนะ
โดย อืม
จักแมตก็เอ้ยนี่นะ ยังบ่รู้จัก แต่ว่าโดนเติบบ่ที่ว่าเพิ่นเพิ่นเจาะนะ
ฮ่าโธ่
เติบเจ้าก็อยู่นี่แล้ววะ
คิดว่าคิดว่าแต่นั่นจนฮอดแปดโมงแล้วบอกครับแต่เว้นจนฮอดแปดโมงแล้วอ่ะเออ
ฮะ อันนี้ไร
พูดได้เนาะ โอ้
แปดโมงเก้าโมงพุ่น
เนาะเออ นั่นแหละพี่น้องก่อนกลับกันแหละเนาะทั้งเงยแต๋วแล้ว อ่าล้างถ้วยล้างบวงพี่น้องเนาะอ่า ลองเช็คเบิ่งน้ำสั่งแล้วจ้อยน้ำแพบลงห่วยได้กินคิวออกแล้วเนาะ
ผักมันยังดิ
ละพักละบาทที่นี่เนาะ รถเราดมเบิ่งแล้วบ่ได้มีปัญหาได้บ่ครับ
เป็นไง
เออเราโอเคอยู่เรา
อืม
มันบ่ได้คิวแล้วก็บ่ได้มินคือไข่เน่า
รุ่นถามมันใสมันหยังกัน
มันสิมินอ๋อมันยังคือเป็นอันนี้นี่
เวลาเขายังไม่ได้หยุ่มเรื่อยนะเบิ่งนี่เนาะ
ลองลอง อีกนู่นน่ะเอ้ย
เจ้าหยุ่มฮอดแล้วบ่จักสี่ห้าเดือน
อืม
แต่แล้วนี่ ฮอดแล้วบ่
ได้เจ้าหยุ่มเต็มที่จักคู่
ต้องหก
สองคู่โอ้โห
ยังเนาะเนาะเพราะว่าเพิ่นโจ้อาจจะได้บ่
เอ อเดี๋ยวนี่ เอากินบ่อ่ะโอมตินนี่
โอ้ตีนบ่
โอมติน
บ่กินดอกบ่ครับ
สโลนุ่มเฮ้ยไปบาทนี่
เออเนาะ
เออแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอาใส่ให้เรานี่
เอาบ่เอ้ยโต้งเอาบ่
หนุ่มมันออกก่อนก็ได้ อืม ไปบ่
ปาโทอ่ะน้องโทรตามพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่ หนุ่มให้มันเด้เริ่มใส่เลยเด้นี่
เด้ บ่ได้บาทเฮาโต้งคือเก่าได้บ่ครับเอ้ย เออบ่ได้บ่ได้มีกินคือเราเว้าเลยเด้อ
เออบาดมันใส่คักๆงามๆแล้วจังเจ้าลองชิมเบิ่งเด้อบ่ให้เราลอง
มีกินบ่
ว่ามันสิจางบ่หรือว่าจังได
<laughs> เออเด้ใครแน่อยู่ เออแต่ว่านี่เพิ่นมาต่ออยู่เทิงพี่เนาะมันโดดเอออยากเป็นตะโปดหน่อยนึง
อืม
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย มีหยังนำสร้างนี่คือให้ จมอืดๆอยู่เนาะ โอ้ยบัดนี้ เออ คันว่าเจ้ามีกระพุ้ยเนี่ยโจกใช้กระพุ้ยไว้โลดแต่แต่เว้ยป้าให้มันนอนแล้วเขาก็ตักเอาเทิงมัน
นี่ สร้างแล้ว
เออได้อยู่โอเคอยู่
มีทางแดงนั่นบ่
เออล้างถ้วยล้างบวงนี่ก็ได้เนาะโอ้เป็นหยังมีปัญหาดอก
มันว่า
เพราะว่าเฮาไปต้องเด้เนาะเฮาไปต้องโดนเด้ เออพี่น้องเอ้ย
ยังบ่บัดนี้
จักว่าไปจังเนาะอ่ะบ่ครับจับขาไปนี่ เออ
เป็นว่า อ่ามีเขาเขาไฟเนาะเขาไฟฟ้ายังว่าเออซื้อ ได้ปุ่มมาพี่น้องเวลา ตั้งสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานโอ้ยสะดวกสบายปานหยัง คักปัญญังพี่น้องเนาะไปไปเอาอย่างอีกเลย ฮะ เอาหม้อบ่ เอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย ล่างเตรียมไว้ทางเงิน ทีมงานในอ้ายเพิ่นมาไว้ซั่น บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเลยเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละ จังไดบ่เวีย
บ่ตูนฮักกกกันข่อยทิพ
ฮะ
บ่ตูนฮักกกกันข่อยทิพ
กกกันสัญญาณเจ้านะ
แม่น
โอ้ยเนาะ มันบ่มีดอกคันว่าบ่อยู่นอกพุ่นข่อยว่า
ลงไห้ได้เขาให้เพิ่นลงอยู่ได้บ่ครับ
ได้บ่
นี่ ไอ้ตูนแล้วฮักถิ่มเลยนี่
อืม
ว่านี่นี่เลยนี่ก็ชื่ออยู่
บ่คำคือบ่ได้ซะ
ว่าเจ้าบ่ได้ข่อยก็บ่ได้คือกัน
บ่ได้ดีพุ่นแหละนอกพุ่นก็ได้
ไปเดี๋ยวเนาะถึงได้ใส่อ่าช่วยเดินทางเอากันเนาะเพราะว่า
อืม แม่
มันนี่แหละพี่น้อง
โอ้ลมกับมัน เอ้ยแต่เพิ่นเล็กน้อยเฮาก็
เนาะ
พากันออกไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้ มาอยู่เรื่อยๆก็คือว่าเป็นตาอยู่บัดนี้เนาะ
เอ้ยแต่เรากันแล้วนี่มื้อใดมื้อหนึงเที่ยงทีมงานมาเข้ามาแล้วก็เงาหงอยกันเด้นี่
แม่นบ่มีหมู่ก็เลยติ
หุยหูจมเด้
มีผู้จมอยู่
<coughs> ฮ่าโธ่ลองดูหน่อยเอ้ยเฮาสิลองโจกเบิ่งนี่เอาจับดูบ่ครับ
มามา
เอาอันนั้นเอาเอากระชามใหญ่เข้ามาดูน่ะ
กุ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 
เนาะ จมนะ มาไว้มาไว้มาไว้ มาไว้เด้นี่ โอ้ใส่เด้บ่ครับ
ใส่แล้ว
เออ โอ้ยเป็นน้ำคนโจนี่เอ้ยแตวเอ้ย
อืม
เออ บ่แต่ว่าเนาะโอ้ย
อันนั้นน่ะยันแต่มันแบบ
ต่ำเรื่อยเนาะ
เออ
ครับ
มันต่ำเรื่อยเฮายันมัน หลุด
อย่างมันบัดเล่าถอดขึ้นมากะอันนี้เอาใส่สัตว์เอาก็ได้
อืม
โอ้คักอยู่ได้บ่ครับ
คักบ่
เสียดายแต่มันจมเก่งโพดแล้ว
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ผืดบ่ได้บ่
ก็ โอ้นักอยู่
นัก <laughs>
บ่ว่าเขาโจกไว้บ่ได้เด้เนี่ยมันต่ำโปะโปะอยู่นี่
บ่ได้แล้วอ่า มีแต่ว่าระวังเอาแหละเนาะ
แม่นแม่นแม่น
สบายเป็นหยังบัดนี้ไอ้แต๋วเอ้ยเนาะคักเป็นหยัง
โอ้ ทำเจ้าสิได้นี่แต่ว่าก็เต็มนี่แหละ
อืม มีถ้วยเต็มกระซ้างก็เบิด วืดน้ำ
อย่าพาออกมาตอนนี้ได้ด้วยเดี๋ยวนี่เนาะ
<laughs> บ่เวียนยุ่มเต็มที่นะเดี๋ยว
โอ้เจ็บเหนียวเลย
<laughs> เออเนาะ
โอเคอยู่อ่ะ เริ่มเริ่มขุ่นแล้วเนาะ
<laughs> มันยุ่มเดียวเลย
ขุ่นเลยนะ
อ่าเริ่มคุ้นแล้ว
เอ อ เช็คเบิ่งน้ำไข่เน่าวะ
มีกินอยู่บ่ อ่าซิมมึงดูเนาะ
ผมนี่นะ
ฮะ
ดมมึงดมมึงกินกาวก็เคยแล้วว่าหรือยัง โอ้ยผมมี
ทางบ่าวเวียดกับบ่าวคำสบายดีเด้
โดยพี่น้องเอ้ยสบายดี
อ
โดยโดยโดยสบายดี
เด้ อ อ่าเถอะ
เออได้เลย เจอบ่ทันได้นี่
เนาะ
โอ้ยสบายดี
บ่ทันได้บ่ทันได้
มายัง บ่ทันยังหัวน้ำมันบ่
โอ้ย โอ้ย
โอ้ ทางสาวจ้อยสบายดีเด้อ
มึงนี่ ปอตัวติดหลุมลิ่มอยู่เนาะ
ดินดินแดงเนาะ
หยุ่มทำอิฐเนี่ยคือว่าอยากใช้อยู่บ่อยู่เป็นจังได
บ่ครับ
โอ้จมเลย
กลัวหอดรถเคน
<laughs>
แต่พอเราจังหัดไว้แล้วเนาะเบรกนอกมือ
มาสองคนนี้
แม่น
บ่ลองเด้ยันหลังฮัก
เบิ่งนี่
นักบ่
โอ้เบิ่งกว่านี่ โอ้ย
มันยังไม่
หน้ามันขึ้นมาหลายแต่เช้าน่ะมันๆนะ
โอ้ แล้วสิโยมได้อยู่บ่
อืม หยุ่มเรื่อยๆก็คือว่า
โอ้จอยก็จอยได้ชื่อไอ้เนี่ย
แม่นบ่ เนาะ เอาสาวน้ำฝนไปใช้มันนี่คือบ่เห็นมา
โอ้ทุก
ยังบ่มาบ่ ยังอยู่นะ
จมไปน่ะ
นักบ่ น้ำเข้าทอนบ่เนาะ
อืม
มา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 
อยากให้ลองบ่
สิไปให้เอื้อยโยมนะ
มามามาเอาจับกล้องให้มาบัดหนึ่งบัดหนึ่ง
บ่ลองบ่ฮู้เลยเนาะแบบนี้เนาะ
วิ่ง
ต้องลองแบบนี้
ว้าวเลยสิบ่
เอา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 
สิบ่ชุดลูกใช่บ่
<laughs>
โอ้ ทู
เบิ่งดู
เออต้องลองเบิ่งคันลองจังฮู้ได
ป้าเว้า ป้า คือ บ่หาแนวมาห้องตีนี่เนาะ มึงก็ได้
ลึก
โอ้
ปาดเถอะ
ยสุดลูกแล้วก็คักว่านี่
<laughs>
นักกะลินี่ ป้าเขาจ้อยเจ้ากันโยมได้อยู่บ่ ผู้บ่เก่ง
หลังจากหายใจมันมอนนี่แม่นตึบตึบแล้วนะ
อืม
อืม
คันยก
อื้อเลยติ
แม่นบ่
ขึ้นสูงแม่น
มันดึงลงเนาะ
แม่น นักนะ
น้ำเข้าได้
แม่นบ่เอ้ย
น้ำขอโทษน้อยมันบ่
น้ำเข้าท่อมันนี่
อืม
ท่อน้อยมันบ่
แม่น
อื
นี่
ม
มันนักมันดึงลงลุ่ม โอ้โห พอพอ
ยอมยอมดิ
ยอมแน่ยอมแน่
บ่ได้บ่ได้บัดนี้เนาะ
ได้ยอมไปเรื่อยๆก็เรื่องแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวมันก็สิ้นดอก
แม่นแม่น
คันอาหารแนวสูงๆมาใส่นี่ กระด้างสวยจะเช่าใช่ไหมกินแต่คืนนี่บ่ แต่วัน
แต่ว่า
แต่ว่า แต่มาซื้อนี่ก็มี
อืม
โอ้แต่มาซื้อก็มี
สะสมเนาะ
อืมนี่เราหากระเจาะน้ำใหม่ๆแล้วก็
แล้วคำบ่เพิ่นเจาะน้ำ
มาล้างเลยบัดนี้
โอ้เราเจาะบอนแดนเลยนี่เนาะ ดักแดนเราอยู่นี้บ่ซั่น โอ้อันนั้นเฮือนน้อยแล้วบ่น่ะ
แม่น
อืมเพิ่นกำลังปลูกเฮือนน้อยแล้ว อ้าจะมาค่ะโอ้โอ้โอ้จนหอบเอาคำไหม
นี่แหละพี่น้องเนาะ หอบบ่
ลองเบิ่งว่าอยู่ไผบ่ลองบ่ได้ฮู้ได้เอ้ยเอ้ย
โอ้ บอกคำได้เหาะลองเลยเจ้า
บ่เป็นหยังก็ได้
บ่แม่นบ่เป็นหยังก็ได้ตัดปัญหาไว้แท้นี่
เอาจะเบิ่งจ้ะ ลองเบิ่งก่อนนะ
อ้าวดูยันสุดลูกว่ะ
เบิ่งเอ้ย
เออเนาะเป็นผู้ชายอยู่กันเนาะ
เป็น แม่นคือก่อสร้างนี่บ่เบิ่ง
แม่น ลองดู
เป็นจังใด พี่น้องเลยเนาะจะตาดูที่กันจะอ๋อ
เดี๋ยวลืมเองดอก
อย่าดึงเฮงได้บอกเขามันหักได้จับคอมได้
เนาะ เนาะ
ว่าเขาต้องหาแนวง่อยทั้งหลังมันจังสิ
เห็นแต่ว่ามันจูบดี
ใครแต่ว่าน้ำน้ำมันออกแห้งเนาะ
อืม
แม่น
ผืดเลยดิ
เนาะ
พืชเนาะว่าข่อยหย่องกินนี่จนหอบเลย
ใครใครแต่ว่าน้ำมันนี่
อันนี้
หอบหัวใจเต้นตอกตอก
ออกหลาย
เนี่ย
อยู่เรื่อยๆนะเนาะเนาะมันจึงชิน ใครกลัวไปหาอยู่แล้วว่าเอ้ย ใครกลัวไปหาอยู่พุ่นเนาะ
ไปนั่นแหละพี่น้องเนาะเบิ่งรอเบิ่งบล็อกเบิ่งแบ็คแล้วก่อน
มาแต่โดนพ่อ
เบิ่งได้บ่ไอ้จอยบล็อกนี่ เออบ่ให้ที เออ เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะมุกคุมหลุมไว้คักแท้นี่ อืม อ่าโธ่พี่น้องเนาะ บล็อกหนึ่งพันก้อนพี่น้องเนาะปอดโธ่ งามๆเลยพี่น้องเนาะ ละเอียดลีเนาะ คัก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  เนาะทางมือตู้เราอยู่ถึงกับด่านพูดนะ อ้าโธ่นี่บ่ตู้ไม่เพิ่นนั่น เออ เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไม่ดิ้วแล้วก็เตียงเนาะอืม พี่น้องคัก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  ไปเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ ทางเฮาคือใจขอตัว เดินทางก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอตัวเดินทางกลับบ้านกลับซองสะก่อนพี่น้องเลยเนาะทางปอต้าเพิ่นโทรนำละเนาะ ไปปอคำเนาะเดินทางบ่เฮา
ไปไป เดินทางแล้วปัดที่นี่
เนาะ ไปเด้อเอ้ยเด้อ ไปไป
โอเคโอเค
พี่น้องเลยเนาะ ฮาดผุนห่อส้มเขาน้ำ <coughs> จ้ามปลาน้ำมันนี่
ห่อสม
เนาะ
ใหญ่ได้ห่อสมแล้ว
ห่อส้มใหญ่
เออแต่แก้มา
ห่อห่อน่ะใหญ่แต่นั่นน่ะน้อย
แก้มาจักสิซ้ำใด
เออโดยโดยโดย เนาะ ไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิให้เบิ่งทางเขาบ้านเขาจ้อยเราเลยก่อนพี่น้องเนาะ อ๋อ เนาะ ลงคลิปผู้ใดไว้ในรถเนาะ <laughs> ว่าออกจาก ทางเนาะ มาเยอะ นะเป็นผู้ใดที่มาอยู่มาเช่าเนาะ พูดพี่น้องเนาะแม่น้องใหม่บ้านนาโพไซว่าซั่น อ่าแล้วโทรมาขอความช่วยเหลืออีกแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่า ขอโทษนำเวลาพี่น้องเนาะโทรศัพท์อ่าบ่เวียดยังถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเดี๋ยวโทรหาเราก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องใหม่นาโพไซว่าซั่น อ่า ทางอันนี้เพิ่นเข้ามาเนาะ แล้วก็ รับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่ไหนแต่หน้าเพิ่นก็ได้เนาะ ครับพี่น้องเนาะเอากับเอา นี่ก่อนเอ่อทางป้าเพิ่นได้ โทรมาชวนแล้วพี่น้องเนาะมาสู่เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เองก็โต เดินทางเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเพราะว่าเวลาหน้าที่เนาะพี่น้องค่อนข้างว่า ยืดยาวโอ้ผมนอนแล้วพี่น้อง ถ้าว่า ผิดพลาดการใดทางบ่ดีเองต้องกราบขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอ้าท้ายนี้ทางบ่ได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะ